สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ตอนนี้เราก็เตรียมเหยื่อ เตรียมเหยื่อที่จะนี่นะครับ สับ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 อย่างนี้เลย
เด็ดปลาไหลของชอบ
อย่างนี้อ่าครับเขียดนี่ตายแล้วเรียบร้อยอ่าเราสับ
เนี่ย แล้ว แบบมีวิธีเดียว คลุกกระหลำ
อ้าวเดี๋ยวเราไป อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลยนะครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดเลย นี่เราก็เตรียมเหยื่อไว้ละ เดี๋ยวเรามาคลุกกระลำสูตรพิเศษ อีกทีหนึ่ง นะครับใส่ไปอย่างนี้เลย
อืม
ให้ให้เข้ากันเลยนะครับ
ให้เข้ากัน
ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าลำผสมอะไรมามั่งเดี๋ยวทักมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ เอาละครับเพิ่มความคาวความหอมความมัน สูตรนี้อยู่ในลำอยู่แล้วแต่เขียดนี่คือขาดไม่ได้เลย โอเค นู่นเดี๋ยวเราเดินทางไปนู่นนะครับเห็นทุ่งนาไกลๆนู่นครับ
เสร็จ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ก็เขาเรียกว่าลันนะครับหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดี นี่ทำงา ไว้อย่างนี้ โอเคครับแล้วก็มี รูน้ำออกหรือรูอากาศหายใจนั่นเองไปเดี๋ยวเราเตรียมรัน ไป เอากี่รัน
หกอัน
วันนี้เราเอาแค่หกอันพอเนาะ โอเค เราดึง นะครับเราใส่ เหยื่อสูตรเด็ดของเราไปแล้ว อันนี้คือทาให้ รูมันให้มีความหอม มีกลิ่นคาว เอาละครับแล้วเราก็ใส่ นี่โอเคใส่เข้าไปเลยเออ กระแทกสักหน่อยแล้วก็เสียบปุ๊บ โอเควันนี้มากับพี่กรณ์ พี่ชายผมเองเนาะ มือเริ่มสั่นแล้วครับตกเย็น <laughs> เอาละครับ นี่ก็จะเป็นหมายคลองไปอย่างนี้ครับช่วงนี้น้ำมันขึ้นมาปลาไหลมันจะขึ้นมาเหนือน้ำ ก็มาใส่อันที่สาม นี่ครับคือเวลาใส่เราต้องถางหญ้าถางอะไรออกก่อน ปกติผมก็จะเป็นคนดักเองแต่วันนี้ต้องมาเป็นมือกล้องแทน <laughs> นี่เป็นสูตรดักโบราณเลยนะครับ ใครต้องการที่จะรู้ว่ามันทำยังไง รันตัวนี้นะครับทักเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะผมบอกอีกทีนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ดักได้ เกือบจะหมดแล้ว หมายเหมาะมากครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน พรุ่งนี้เช้า ว่าผลมันจะเป็นยังไงจะได้ตัวไหม ครับวันนี้เราก็หลังจากที่เราดักกัน ไว้เมื่อวาน วันนี้เราก็มายามกัน เป็นไงบ้างพี่กรณ์
น่าจะติดสวงอยู่
โอ้ได้แล้วครับคุณผู้ชมได้น่าจะได้ตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเทกันที่บ้านทีเดียวเลย โอเคมันยังอยู่ในนี้ น่าจะได้ตัวหนึ่งเหรอ
อืม
โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวเราตามไปดูกัน อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ยามมาเมื่อกี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปกัน ตรงนี้เหมาะเนาะพี่
เหมาะเนี่ย
เนี่ยเหมาะน่าจะมีตัวว่ะ
โอ้ติด
ฮะ
ติด
โอ้ติดติด โอเคครับเดี๋ยวเราไปเทกันที่ บ้านทีเดียวเลยเนาะพี่
ติด หนึ่งตัว
โอเค โอเคครับ นี่ครับติดหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้าน เดี๋ยว พยายามอีกอันหนึ่งก่อน โอเคครับ นี่ก็พยายามอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายแล้ว อย่างน้อยวันนี้ก็น่าจะคร่าวๆแล้วเห็นอยู่ใน ที่ดักก็สามตัวแล้วครับ ก็ถือว่ายังพอได้กิน ไม่ติดแล้วอันเนี้ย โอเคเอาลื่นลื่นลื่น นี่ครับ จากหลังจากที่เรายามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาเทกัน โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหได้หนึ่งตัวแล้วครับ สงสัยไอ้ตัวนี้ก็บอกจมเนี่ย ใครมันเข้าอยู่สองสองลำไม่ใช่หรือพี่
สองลำนี่
ครับท่านผู้ชม ใครสนใจสูตรเหยื่ออะไรก็ทักมาได้นะครับเนี่ย โอ้โหนี่ตัวครับ หมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหนี่ครับ มีเขียดสับนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีถ้าใครอยากรู้สูตร ตัวอย่างน้อยก็ได้แกงแล้วครับวันนี้ มีลำหนึ่งไม่ใช่แล้วที่ว่ามันเข้าอ่ะ
มีตัวใหญ่
ก็ยังพอหอเอยหาได้กินอยู่ <laughs> โอ้โหหมายตัวแล้วครับ จอดครับ โอเค เป็นไงมั่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดักกันใหม่เนาะพี่เนาะ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พวกนี้
เออเย็นนี้เลย ก็หลังจากที่เราดักกันมาแล้วครับเนี่ย ใครที่ต้องการถามสูตรเหยื่อนะครับทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับเอาเป็นว่าก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ